โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บ22 บาร์
พี่เฉินพี่
ว่าไอโจ
งบรายการเขาบอกเบิกให้พี่ได้สูงสุด30,000อ่ะพี่
เฮียบอกกูเป็นดาราเบอร์กระจอกไม่เอาละแค่นั้นไม่เอา
พี่แต่มันไม่มีใครได้เลยนะเว้ยพี่
แล้วหนูมาอ๋อลุงมารับ
จู่กูยังจ่ายตังค์กูเลยไม่เอาไม่รับ
พี่หลงว่ามาครับพี่หลงครับพี่
ไม่
ถ่ายรายการหน่อยครับพี่ รายการ
ได้
โอเค
สามพัง ลุง ขอให้ดวงของข้าปรากฏให้ข้าเห็นด้วยเถิด เพียง ครับ ในเรื่องความรักไพ่ใบ นี้นั้นจะเรียกว่าเป็นไพ่ที่ออกมามักมีความหมายในทางที่ดี ตัวไพ่เลข3ที่หมายถึงการสร้างสิ่งใหม่ๆจากสิ่งที่มีอยู่ก็เรียกได้ว่าความรักมีแนวโน้มที่จะพัฒนา ไปในทางที่ดีแต่ค่อนข้าง ออกไปในแนวโน้มเพื่อนมากกว่า ดังนั้น หากถามว่าเขาคิดยังไงกับเราก็ตอบไปใน แนวเขาก็เข้ากับเราได้ดีชื่นชอบเราแต่เป็นเพื่อนกันไปก่อนน่าจะดีกว่า แล้วก็เพื่อนก็ดีเท่าไหร่ แม้จะได้แค่เพียงใกล้กัน เพื่อนก็เพื่อนว่ะแม่ง เป็นเพื่อนก็ได้ สีน้ำส้มคือสีแดงเหรอเป็นสีแดงกับสีเทาอาชีพที่ทวงทางเรียกนมวัว สีแสดปะ สีแสดแสดส้มส้ม
แล้วก็ข้าวจานนึงครับ
เป็นเพื่อนก็ได้ว่ะ
ประเด็นหลักเลยก็คือเพิ่งดันปืนให้เขาไป
สวัสดีนะพี่โฮลี่
สวัสดีครับ
โจโจ พ่อหนูไปไหนแล้วอ่ะ
ป้าพูดสิหนูจะกั้นจมูกเอง พี่สาว
นะ
ไอเกลลุงหิวข้าวจังเลย
ลงกระเป๋าอะไร
กระเป๋า84
นี่นะ
สุดยอด
กินเด้อเด้อน้ำลุงกินน้ำพุนแตกไปเลยนะ
ฮะ
เอา เล็งเลยเล็งเลยเล็งเลย
ก็ลุงกินเด้อ
เกลมานี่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  มานี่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 
ฮะ
เล็งเล็งเล็งที่ลุงเล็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 ง
เล่นทำไมอ่ะ
เล็งนะ เออเล็ง
แป๊บนึงควัดก่อน
ต้องควัก
เออ เล็งเล็งเล็ง
ไม่เล็งเลยขี้ขวาเล็งไงเกลไม่ต้องควักปืน
มึงไม่ต้องควักปืน
อ๋อเหรอ
เออ
อ่ะ
อย่าตลกไอ้จ๋า
ทำไมอ่ะอ๋อ ไม่เป็นอะไรด้วย ฮ่าฮ่าฮ่าคนดีผีทุ้ม
อ้าว
แบบนี้ล่ะเนาะคนดีสวรรค์ส่งมา
เอาเลย
ครบเยอะจัง
แต่ว่าส่วนมากจะแบบ
ไม่ได้วะ
เขาเรียกหนูมาแค่นี้นะ โอ้ตะคริวกินโอ้ตะคริวกินขา มาแล้วโอ้ ตะคริวกินอ๋อ อ้าวเกลอยู่แลน ให้ใครมารับเดียว น่ารักจังหวานใจเขา โอ้ยทุกคนแป๊บนึงนะ อ๋อ ดูตะคริวกินขา เจ็บ อ๋อ อ๋อ แม่วันนี้เดินเยอะเกิน เดินประมาณ2 กิโลได้ทุกคนเดินไปเอารูปแบบไปถ่ายรูปแบบรูปปริญญาแล้วก็เดินกลับมาไปเที่ยวในเซ็นทรัลเดินในเซ็นทรัลอีก ฮัลโหล
ครับเบบี
เมื่อกี้หนูดูไพ่มาหนูดูตู้ดูดวนมา
เขาไงมั่งเดี๋ยวเขาไง
เขาบอกว่าความสัมพันธ์เป็นเพื่อนกัน
กับโบหรือเปล่า
ไม่ใช่หมายถึงความสัมพันธ์ที่ดีแต่ว่าเราได้เป็นเพื่อนกัน
อืมมันก็ได้แค่ดีไงแต่มันก็มีที่ดีกว่าไงก็เป็นแฟนกันไง
ฮะ อะไรนะ
ความสัมพันธ์แบบเพื่อนมันก็ดีไงแต่ที่ดีกว่ามันก็คือการเป็นแฟนกันไงการรักกันไง
เป็นแฟนกับใคร
ไม่ใช่ก็บอกไว้เฉยๆการเป็นเพื่อนกันมันก็ดีไง
แต่เขาบอกว่า เหมาะกับการเป็นเพื่อนมากกว่า
เนี่ย
ฮะ
อันนี้บอกใครอะไพ่บอกเหรอ
หมอดูบอกใช่หมอดูบอกว่าเหมาะกับการเป็นเพื่อนมากกว่า
บอกหมอดูไปฆ่าตัวตายนะหรือถ้าไม่ฆ่าตัวตายเดี๋ยวไปฆ่าเอง เลย
ทำไมอ่ะ
ไม่เหมาะอะไม่เหมาะกับการเป็นเพื่อนอะเหมาะกับการเป็นแฟนอะ
เราเป็นแฟนใครเราเป็นแฟนกับใครก่อน
บอกหมอดูไหม เขาไง
ใครเป็นแฟนด้วยไม่ได้เป็นหนูโศก
ก็สวยไปก่อนในอนาคตก็ไม่แน่หรือเปล่า
ก็ตอนนี้ก็มึงไม่เป็นแฟนไง
ก็มีคนสำคัญไม่ใช่หรอมีหวานใจไม่ใช่หรอ
แล้วก็ไม่ได้มีแฟน
ก็เดี๋ยวคุยกับพ่อแม่เราก่อน พ่อแม่ไม่อนุญาตแล้วจะเป็นได้ไงอะ
พ่อหนูไม่อนุญาตหรอกพ่อหนูบอกว่าของหมดตู้ถึงจะอนุญาต
อันมันไม่ใช่หรอ เป็นแฟนยังไม่ได้ไปคุยนะ
ก็เหมือนกันแหละพ่อหนูห่วงจะตาย
ก็มีลูกคนเดียวก็ต้องห่วงหรือเปล่า แต่ขอจังหวะจะใจอ่อนอะไว้
ฮะ
เก็บกระท่อมกัน
แค่นี้นะ ฮัลโหล เดี๋ยวละท่อนหนูใช่ไหม
อีกไหม เราทำอะไรอ่ะอยู่กับป้าเหรอ
หนู อยู่กับม้าแต่ว่าเขาประชุมกันหนูไม่อยากเข้าไป
ดีแล้วยืนเต้นยืนรอยืนรอ
เป็นไง
โอเค
หลงปะอันนี้หลงปะ
นะ
อุ้ยหลงครับ
หูอื้อ
เหงา
พี่หลง
เลยครับ
หรือเปล่า
เลยอ่ะ พี่อันนี้
FC พี่หลงไหลค่ะ
ไม่เป็นไรหรอก
เฮ้ย
มีหน้ามาด้วย
แถวนี้
พี่
มีหน้ามาด้วย
แถวนี้มีเสียงมี
เอา
ใครเอาหมาเข้ารายการเขาเนี่ยมีสัตว์เลี้ยงพาเข้ารายการด้วยเหรอครับ
ไม่ใช่ครับพี่ไม่ใช่เป็นอาจจะเป็นผู้ชมทางบ้านนะพี่ที่ถามประมาณนี้
เอ้า
ครับ
มีมาประมาณกี่ปีแล้วพี่ตระกูลพี่
มีมากี่ปีมีโหมนานมากนะครับนานมากๆแล้วตั้งแต่ ก่อนว่าจะเริ่มขึ้นอีกครับ
เรียกได้ว่าเก่าแก่สุด
ใช่ครับมาตั้งแต่ต่างประเทศแล้วครับ เฮ้ย รู้เหรอ
ฮัลโหล
อยู่ได้ใช่ไหมรอได้ใช่เปล่าหึ
ดูได้สบาย15 ปีที่เกิดมาก็อยู่ได้
โอเคเก่งมากห้ามดื้อเคเปล่ารอ
ไม่ดื้อไม่ดื้อไม่ใช่เดวอะ
ตึก
ต้องรอให้เป็นหรือเปล่ารอได้ไหม
แต่จริงๆแล้วอ่ะคือเอา
หึ
อะไร
แบบจาก
รออะไร
ได้ไหมครับ
ใจพี่เลยคือมันไม่ใช่
รอไป รอเขาประชุมกันไงมาหาป้าไม่ใช่หรอ
อือหือ
โอเค
คือเมื่อก่อนนะพี่ก็ฝึกขับรถไงยังแบบขับรถไม่เป็นก็ทำงานดำใช่ปะ
แค่นี้นะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บหมว
เราก็ไปจก
บายบายครับจุ๊บ
ปืนจกปูนอันนี้มุกนะอันนี้มุกนะอันนี้มุกนะ
ห้ามดื้อห้ามซนนะ
ไม่ดื้อไม่ใช่เอ้ย
จกปูนที่ตึกหลงไหลใช่
ไม่ดื้อครับไม่ดื้อไม่มีดื้ออยู่หรอก
วันตีนเหรอ
แล้วทีเนี้ยเราจ กประจำแล้วตำรวจอะไล่แบบบ่อยมากจนเขาแบบ
ไม่ดื้อครับไม่ดื้อ ไม่เป็นห่วงหรอกเคเปล่า
นะ
ก็เลยเอาเป็นชื่อ ใช่เจอหลงไหลแล้วเจอหลงไหลทั้งวันเลยก็เลยเอาเป็นชื่อตึกอันนี้ความคิดพี่นะ
ครับดูแลตัวเองดีๆนะมีอะไรก็เรียกโอเค รีบไปในทันทีเลยเคเปล่า
นะ
ครับที่รักบ๊ายบายครับ
อะไรวะ ที่รักกัน ทำมาที่ลงที่ดาว เอ้าทำไมหนูกินข้าวไม่ได้เรียกสิ